ทะเลสาบดอยเต่าทางผ่านที่ไม่ควรขับผ่านแต่ต้องขับมาแคมป์และมาดูควายทริปนี้เป็นทริปเที่ยวรอพวกครับ เนื่องจากเรามีนัดกับพวกไปสำรวจเส้นทางที่อมก๋อยในอีกสองวันครับ แต่เนื่องจากเราสองคันว่างก็เลยพากันมาก่อนครับ ทะเลสาบดอยเต่าตั้งอยู่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ สามารถตั้ง จี พี เอส มาได้เลยครับ ทางเข้าไม่ยากครับ อยู่ติดถนนดำเลยครับ กะเข้ามาแล้วหาที่นอนที่ตั้งแคมป์ที่เหมาะที่ถูกใจครับ ขับตามทางมาเรื่อยๆ วิวมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เราเลยตัดสินใจบุกป่าฝ่าดงกันเข้าไปครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ่าดูซิว่าจะไปทางไหน มันไปได้จริงเหรอ
ขับมาเรื่อยๆ มองเห็นร่องน้ำเล็กๆ นึกว่าไม่มีอะไรครับ พอเหยียบโดนร่องน้ำเท่านั้นแหละ จมไปครึ่งล้อ ถ้ามาคันเดียวนี่ได้จอดนอนที่นี่แน่นอนครับ
เอ่อคันนั้นเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
แย่แล้วแป๊บนึงเอาโดนลงก่อนแบตจะหมด
เขาบอกว่าสบายนะ บาสบาสบาสมันขุดว่ะ มันเป็นดินทราย
นี่แหละครับ ถ้าเรามีเพื่อนมาด้วย มันก็จะมีคนช่วยเราแบบนี้แหละครับ อย่าหามาคนเดียวเลยหลังขึ้นมาจากล่องได้เราขับมาเรื่อยๆ เราก็เจอทำเลที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์ของเราในวันนี้แล้วครับ ที่นี่เป็นทะเลสาบที่มีภูเขาล้อมรอบครับ ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหน เราก็จะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบตัวเราทุกทิศทุกทางเลยครับ และที่นี่บ่อควายเยอะมากครับเห็นควายเขาเล่นน้ำแช่น้ำแบบนี้ เราก็อยากจะแช่ตามครับ มันคงจะเย็นสบายน่าดู วิวสวยจัด
เออ
ล้อมรอบไปด้วยเขา
มันได้หมดเลยนะดูดิ
ที่นี่สัญญาณมือถือและอินเทอร์เน็ตชัดเจนครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณมือถือครับ แต่ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำครับเพิ่งกินข้าวอิ่มอยู่ดีครับ เพื่อนอีกคันโทรมาบอกว่าจะเข้ามานอนด้วย แต่ขับยังไงให้ไปจมร่องครับ ลำบากต้องเก็บรถไปกู้อีกเช้านี้พวกเราตื่นขึ้นมาพร้อม พร้อม พร้อม พร้อมกับวัวควายล้อมเต็มไปหมดเลยครับ สงสัยมันคงคิดว่าเป็นพวกเดียวกันครับ และนี่ก็ไม่ใช่ทุ่งหญ้าซาฟารีแต่อย่างใดครับ แต่มันคือทะเลสาบดอยเต่าบ้านเรานั่นเองครับ สามารถติดตามการเดินทางแบบเต็มๆได้ที่ช่อง RodX Off-Road ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าครับผม